โซนนี้เป็นรถมือสองละ เขามุงอะไรกันพิตตี้แน่นอนถ้ามุงอย่างนี้นะฮะ ไปไปไปดูหน่อย อันนี้ Alphard Vellfire ก็เป็นตัวปัจจุบันนะครับอันนี้เป็นผู้นำเข้าอิสระนะฮะอีตันนี่อีตัน นี่ เฮ้ย โตโยต้าคราวโห เท่มาก นะคราวนี่เป็น ที เอ็น จี เอ แล้วด้วยนะ โตโยต้าคราวสุดจริงครับ โอ้โห สวยมาก คราวเจนนี้ทำมาสวยมากอันนี้เป็นมือสองนะครับนี่เขามีบอกอยู่ว่าเขาขายเท่าไหร่ล้านแปดโอ้ยราคาดีอ่ะ นะฮะเวลไฟมือสองเหลือล้านแปดนะครับ อ่ามีทั้งรถมือหนึ่งรถมือสอง ฝั่งนี้เป็นพวก อ่าซูเปอร์แมนว่ะ ให้ดูบรรยากาศนะครับเวลามาเดินงาน นะฮะ มีบูธ Ford บูธ Ford บูธ Ford ก็น่าจะเป็นอาจจะเป็น dealer หรือเปล่านะครับเพราะว่าบูธเขาจะไม่ค่อยใหญ่มาก นะ ขับดีหลายรุ่นนะหลายคนรอละ รอ Everest Diesel วี หก นะครับยังไม่มียังไม่มานะฮะ นี่ฮะ Ford Ranger ตัวนี้ Double Cab Sport เก้าแสนเจ็ดหมื่น นะครับ นี่ โหพามาดูครับหล่อจริง หล่อจริงสวยจริงนะครับ Ford Ranger Raptor Next Gen Ranger นะครับ สวยมาก ล้านเจ็ดนี่ดีเซลนะหนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันบาท ล้านเจ็ดนี่ดีเซลนะครับ ดีเซลเราเอามาขับหรือยังนะยังนะครับเราไปขับแค่ในสนาม มันใหญ่ขนาดนี้เนาะ ขับกี่ทีก็ลืมพอมาเห็น มันทีไหนก็สตันทุกทีในความใหญ่ โหใหญ่โตอลังการ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันบาท โหดู detail
และในลำดับต่อไปท่านประธานการจัด
ของก็ดิ
ตัวที่ผมทำโฆษณาให้ไง
งานและแขกผู้มีเกียรติจะเยี่ยมชม
นะ
ที่ไปถ่ายถ่าย
บูธ B M W Premium Selection
อ้าว Ranger Raptor อ้าวไปเอเวอเรสต์แล้ว
พร้อมมอบของที่ระลึกค่ะ
อันนี้ฮะเอเวอเรสต์
In the upcoming order, the event host and respected guests will visit the B M W Premium Selection booth, where souvenirs will be given away.
สุดเลย เอ้ โหดูดิ ดูยางเส้นกี่บาทอะ เค โอ ทู ไซส์นี้อะ สองแปดห้าสี่สิบสิบเจ็ดนี่ ถ่ายรูปสวยๆก็ต้องหมุนตัวแคปมันมาตรงๆนี่ ไม่ต้องขยับรถนะนะ ปกติเป็นไงถอยหน่อยอยากได้โลโก้ตรงๆนะฮะแต่ของ Ford เนี่ยเขาหมุนได้ นี่ สวยมาก นะฮะ โอ้ช่วงยุบยืดอะไรต่างๆนี่จัดเต็ม เฮ้ย roller lid ครับ ผมไปเห็น roller lid ที่นิวซีแลนด์มาในรุ่นอ่า Ford Ranger Wildtrak X โหเฟี้ยวมากแบบนี้เลย วิ่งเข้าวิ่งออกไฟฟ้า รอเลย เบามากอ่ะ มี tow bar นะฮะหูลากท่อไอเสียเขาอยู่ไหนเนี่ย อยู่ขวา เนี่ยฮะ ไม่ได้ออกคู่แบบตัวเบนซินนะครับ แต่ตัวนี้แหละ จะขายดีต่อไปของ Ford นะครับ อ้าว Raptor เขาไม่มีบันไดข้างเหมือน Wildtrak นะ คือรุ่นเขาเยอะมากอ่ะจำไม่หวาดไม่ไหวจำไม่หมดเลยนะฮะ นี่ เฮ้ยได้อยู่นะ ได้อยู่นะสำหรับตัวดีเซลอ่ะ ภายในนี่ ไม่ได้ด้อยเลยเห็นปะตกแต่ง Raptor สีส้มไม่พอพวกคันเกียร์ e-shifter สวิตช์เข้าเกียร์ โฟร์ เอ แล้วก็มีสวิตช์ให้กดดูจอใน Off-road Mode ด้วย เฟี้ยวดีครับ นะฮะ หล่อเลย เดี๋ยวเราต้องเอารถ Ranger Raptor Diesel มาขับหน่อย แล้วก็มี Everest นะครับ ส่วน Everest เนี่ยเขาจะเป็นตัว สองจุดศูนย์ Bi Turbo อยู่นะครับนะตัว วี ซิก สามพัน ยังไม่มานะครับสำหรับ วี ซิก สามพัน นะฮะ แน่นอนจริงๆ